สวัสดีนะครับ ก็มาพบกับพี่แม็ก MEDDENT อีกเช่นเคยนะครับโอเคไหมเฮ้ยในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาดูเกี่ยวกับมิติสัมพันธ์กัน โอเคปะรูปใดต่างจากพวกนะครับเวลาน้องเจอโจทย์แนวนี้เนี่ยนะครับให้น้องลองนึกถึงแบบเฮ้ยเวลาน้องไปห้างก็ได้นะถ้าน้องไปห้างเนี่ยแล้วน้องไปเล่นตามพวกตู้เกมอ่ะ มันจะมีเกมแบบแนว photo hunt ถูกไหมหยอดเหรียญ10 บาทปุ๊บนะครับเลือกเกม photo hunt มันจะมีภาพให้น้องซ้ายขวาใช่ไหมแล้วน้องก็ดูว่าเอ้ยรูปซ้ายกับรูปขวาต่างกันตรงไหนน้องก็จิ้มจิ้มจิ้ม ถูกปะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันจะยากกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมี5 choice ใช่ไหม น้องต้องหามาครับว่า choice ไหนที่มันไม่เหมือนกับ choice อื่น โอเคไหมครับข้อนี้หลักการคิดทำยังไง ข้อนี้หลักการคิดทำยังไง ข้อนี้เนี่ยนะครับ ให้น้องสังเกตแท่งสีเทา โอเคไหมให้น้องสังเกตแท่งสีเทานะครับน้องดูนะเฮ้ยอย่าง choice ข้อที่1เนี่ยแท่งสีเทาอันนี้นะ มันก็จะไปทำไมไปเชื่อมกับ วงกลมสีดำอันนี้ตัวหนึ่งถูกไหมแล้วก็แท่งสีเทาอันนี้ครับมันก็จะไปเชื่อมกับวงกลมสีดำอีกตัวหนึ่ง โอเคไหมครับตามทันอยู่นะ choice ข้อที่2ครับให้น้องสังเกตแท่งสีเทาอันนี้ก่อน เฮ้ยแท่งสีเทาอันนี้ ไปเชื่อมกับวงกลมอันนี้ ใช่ปะแล้วแท่งสีเทาอีกแท่งหนึ่ง นะครับมันดันไปเชื่อมกับ เฮ้ยวงกลมตัวเดียวกันเลย ถูกไหมแสดงว่าข้อ1กับข้อ2เนี่ยมันต่างกันแล้ว ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราต้อง confirm ด้วย choice ข้ออื่น ถูกปะเฮ้ยเรามาดู choice ข้อ3ดิน้องดูดิแท่งสีเทาอันนี้มันต่อกับ วงกลมสีดำตรงนี้ใช่ไหมครับแท่งสีเทาอันนี้มันต่อกับวงกลมสีดำคนละตัวดังนั้นเนี่ยนะครับน้องรู้แล้วถูกไหมว่าไอ้เจ้าแท่งสีเทาของเรามันต้องไปต่อกับ วงกลมสีดำคนละอันกัน ใช่ไหมครับเห็นไหมอย่างข้อ4ก็เหมือนกันแท่งสีเทาต่อกับวงกลมสีดำอันนี้ นะครับแท่งสีเทาต่อกับ วงกลมสีดำอันนี้คนละตัวกันถูกไหมใช้ข้อที่5ครับแท่งสีเทาต่อกับวงกลมสีดำตรงนี้นะครับแท่งสีเทาต่อกับวงกลมสีดำอันนี้ดังนั้นข้อที่ต่างจากพวกคือเก่งมากช้อยข้อที่2ถูกป่ะเพราะว่าแท่งสีเทาของมันทำไมครับ มันทำไมมันดันไปเชื่อมกับวงกลม แค่ตัวเดียวถูกป่ะวงกลมสีดำอันนี้ยังไม่มีแท่งสีเทามาเชื่อมเลยนะครับดังนั้นเนี่ยโครงสร้างของมันจะต่างจากพวก โอเคนะครับ เป็นยังง่ายไหมครับ โจทย์แนวมิติสัมพันธ์เนี่ยถ้าเกิดน้องฝึกทำบ่อยๆเนี่ยน้องก็จะรู้ไอเดียถูกไหมอย่างข้อนี้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยเราควรที่จะ มองตัวไหนดีถูกไหมถ้าเกิดน้องไปดูภาพรวมเนี่ยบางครั้งน้องจะงงครับนะเราจะต้องดูเลยเฮ้ยอย่างเนี้ยเราใช้ดูแท่งสีเทาที่เป็นส่วนประกอบหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะทำไมมันก็จะช่วยเราตอบได้ โอเคนะก็คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับถ้าเกิดน้องคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยพี่แม็กก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกด subscribe นะครับช่อง MEDDENT ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่รับฟังกันนะครับสู้ๆอย่าท้อโอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปอยากให้พี่แม็กสอนแนวไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนาะสวัสดีครับสู้ๆ